มึงว่า พรุ่งนี้จะเป็นไงวะ เอ้า ก็พรุ่งนี้ทุกคู่มันคู่กัดกันหมดเลยนะเว้ย
อ๋อ นี่มาเหมารวมกู
แล้วถ้ากูชนะ
มึงก็ชนะไปดิ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
โอเค
อะไรของมึงเนี่ย พอเลยเชื่อโอ้ย
เพื่อนกันกอดกันไม่ได้ไง
มึงงอน มา
ไม่ต้องมายุ่งกับกู